โอเค ใครมีอะไรอยากพูดคุยกับเราสามารถทักเข้ามาพูดคุยได้เลยนะคะทุกคนวันนี้ทำงานมาเหนื่อยๆเผื่ออยากจะช้อปปิ้งของต่อมีแรงช้อปปิ้งอยู่ไหมนี่เชื่อว่าผู้หญิงทุกคนมีพลังวิเศษต่อให้ดิฉันจะเหนื่อยแบบ
ใช่
แค่ไหน แต่ถ้าสมมติว่าถึงเวลาช้อปปิ้งคือไปต่อได้
เป็นนะที่แบบว่าทำงานมาเหนื่อยๆแต่ว่าอยากดูเสื้อผ้าดูไลฟ์สดขายเสื้อผ้าอย่างเงี้ยอุ้ยฉันอยากได้ตัวนี้มากเลยยอมฝืนเบ้าตาตัวเองในการแบบว่าไม่ฉันจะรอ
ใช่ ถูก นี่ก็เป็น
F ตัวนี้
คือสมมุติว่าแบบเราคือไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยชอบมาดึกๆทุกคนแต่เอาจริงคือมาดึกอะดีแล้ว
เป็นอย่างนี้เลย อืม
เพราะว่าอะไรรู้ว่าบางทีแบบช่วง3-4 ทุ่มบางคนยังติดอยู่บนท้องถนนอยู่เลยอะทุกคน get feel ไหม
ใช่ จริงๆมาดึกก็ดีนะพอติดรถติดจากถนนแล้วใช่ไหมถึงบ้านมาอาบน้ำแต่งตัวเตรียมนอนก็คือเปิดโทรศัพท์รอ F ของ
ถูกต้อง
F เสร็จก็คือสบายใจและหลับได้
ใช่ค่ะคือเป็น
เออ
feel เหมือนแบบทุกคน get feel ป่ะว่าเรานอนดึกจนชินจนแบบเวลา5 ทุ่มเรารู้สึกมันเร็วเกินไป
อืม
ก็นั่ง F ของรอปักลงตะกร้าอะไรเงี้ยนะคะทุกคน ก็มาที่ร้านเราได้เพราะจริงๆเรามากันทุกวันนะทุกคนตั้งแต่3 ทุ่มอย่างวันหยุดเมื่อวานเราก็ไม่ได้ไปไหน
ใช่
ก็มาอยู่กับทุกคนนี่แหละค่ะ
ถูกต้อง อ่ะ ของเราชิ้นถัดไปนะคะ ก็คือเป็นรุ่นพิเศษละกันเนาะสำหรับรุ่นนี้ใช่สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนนี่เอ้ย มันทำมือยังไง
อย่างนั้นแหละ อย่างนั้น
อย่างนี้ อย่างนี้หรือเปล่าเมื่อกี้หนูเป็นอย่างนี้
เอาเหรอ อ๋อ
เฮ้ย ใช่เหรอ เป็น heart อย่างนี้เหรออ๋อเหร่อ
อย่างนี้ใช
หนูนึกว่าเป็นอย่างนี้ อันนี้คืออะไร คาราบาวไม่ใช่
คารา
คาราบาวคือ
อย่างนี้ <laughs> อะไรอันนี้คืออะไรอ่ะ
งง อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้มันมีอะไรสักอย่างไหมอ๋อ
ล็อก ล็อก
อ๋อ ส่งอย่างแบดที่เรา
<laughs>
<laughs> นึกออกแล้วนะคะทุกคนมีการสับสนเล็กน้อยนะ
คือนิ้วแต่ละอันมันมีความหมายไง เราจะต้องแบบว่าเรียบเรียงความหมายให้ดีๆหน่อยนั่นเองนะคะ
อ๋อ ถูกต้องใช่แล้วนะคะ โอเคมา
อ่ะ
อันนี้คือเป็นรุ่นพิเศษที่ว่านบอกเลยนะว่าคือสไปเดอร์แมนเขาอยู่จักรวาลไหนนะ จักรวาล DC ใช่ป่ะพี่ตอง
ใช่ไหม
สไปเดอร์แมนคือ DC ใช่ไหมคะอ่ะมาเวลเหรออ่ะมาเวลเหรอ
มาเวล
เย้ <laughs> ไม่ได้ตามไงทุกคน <laughs> อ้าวแล้วอันนั้นคืออะไรคือ DC คือ DC คืออะไรซูเปอร์แมนอ๋อ
อ๋อซูเปอร์แมน
มันคล้ายๆกันแมนแมนเหมือนกันนะคะ <laughs> เราก็เลยสับสนนิดหน่อย
สับสนสับสน
อุตส่าห์คิดมาแล้วนะว่าแบบเอ๊สไปเดอร์แมนคือ DC
ก็คิดว่ามันน่าจะรวมกันหรือเปล่าเพราะว่าเป็นซูเปอร์ฮีโร่เออ
เออแต่จริงๆเขามีจักรวาลแยกใช่ป่ะคะ คือเป็นมาเวลกับ DC แต่เนี้ยคือสายมาเวลนะ
DC
แต่ดิฉันก็ยังพูดผิดนะคะ
ห่วย ปลอม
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 <laughs> เป็นมาเวลปลอมนะคะ หลังบ้านคือแบบทุบแล้วว่าแบบวานปลอมมากนะ
ปลอม
ไม่แต่ก็ดูบางเรื่องไง แต่คือเคยอยากจะดูมาเวลให้มันแบบจบครบเหมือนกันนะ เพราะมันเยอะมาก
อืม ใช่ นี่ก็ดูไม่ครบเหมือนกัน
แล้วคือตอนนั้นอะแบบเด็กน้อย สอนเด็กน้อย
อืม
บอกพี่ว่านไปดูไล่มาเลย แล้วคือไปเปิดดูโอ้โห ทุกคนคือหนึ่งหนึ่งอย่างทออย่างเงี้ยมีประมาณ4-5ภาคแล้วคือแบบ
ใช่ ในดิสนีย์ไง โอ้โหไล่ดูไม่หมดเลย
เออ นี่คืออายุ 60จะไล่จบไหมยังไม่รู้เลยทุกคนมันเยอะมากจริง คือแบบมีทอมีแบบไอรอนแมนคือมาเวลไหมโอเค
อ่า
โอเค recheck ก่อน recheck ก่อน The Hulk อะไรอย่างเงี้ย ชอบมากนะคะทุกคน
ไม่ได้เลยนะ ถ้าสมมติพูดผิดนี้คือเธอปลอมเลยนะ
ปลอมไม่ได้แล้วคนจับได้แล้วว่าไอ้นี่มันไม่จริงแล้วนะคะทุกคนแต่ก็ดูอยู่ติดตามมาเวลอยู่ ซึ่งว่าน้องว่านเกือบไปแล้วพี่การอย่าแซวพี่การอย่าจี้พี่การห้ามจี้
ยังไม่เปลี่ยนอัน
ไม่จี้แล้วไม่ขยี้ด้วยเก่งมากนะคะพี่การช่วยกันทำมาหากิน